สวัสดีครับ พีเพ นะครับผมวันนี้ พีเพ จะมารีวิวกับแท็บเล็ตที่สามารถใส่ซิมโทรออกได้รองรับคลื่น สี่จี สเปคให้มากับตัวนี้จัดเต็มมากในงบ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท กับเจ้าตัว Chuwi Hi สิบ X Pro ตัวนี้ ซึ่งพี่ทำการใช้งานมาวันนี้พี่จะมารีวิวอย่างตรงไปตรงมาว่าตัวนี้กับงบ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท มันจะคุ้มค่าคุ้มราคาจริงไหมนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อมาเป็นของแท้นะครับ ซึ่งสเปคตรงตามที่เราได้รับของผมตัวนี้ ซึ่งจำหน่ายแค่เฉพาะออนไลน์ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ผม เพราะว่าพี่ก็กดมาจากลิงก์ของผมด้านล่างในการสั่งซื้อปลอดภัยในการซื้อสามารถเก็บปลายทางผมได้ด้วย ซึ่งพี่ทำการสั่งมาจากลิงก์ผมด้านล่างที่พี่แนบให้ลองเช็คราคาล่าสุดและโปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้หรือว่าใต้คอมเมนต์นี้ มาดูว่าเจ้าตัว Chuwi มันเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งพี่ทำการทดสอบมาในการใช้งานโคตร work สามารถโทรเข้าโทรออกรับข้อความได้ด้วย ซึ่งบอกเลยว่าสุดจริงครับ ดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบจริง คือ Chuwi เนี่ยตัวนี้ทำคือกับงบในราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท คือมัน work จริงนะครับผมตัวนี้นะครับผมดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบผมตัวนี้ ซึ่งผมบริเวณของตัวหน้าจอให้มาขนาดที่พอเหมาะพอควรมาก หน้าจออัตราส่วนคือ สิบหกต่อสิบ หน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วครับ สับพีนะ ถือว่าหน้าจอให้มาสีสัน ไอ พี เอส ดูหนังฟังเพลงตัวนี้ถือว่าให้มาจัดเต็มจริงครับผมนี่ครับ อันนี้พีใส่ซิมของ เอ ไอ เอส ผมซึ่ง support แล้วก็รองรับเป็นตัว Voice เอช ดี ด้วย ถือว่าตัวนี้ให้มาในการสนทนาลำโพง ถือว่ามีความเสียงดังฟังชัดนะผม อันนี้คือผม support เป็นคลื่น สี่จี ผม ซึ่งอันนี้พี่ทำการใส่ซิมให้ดูเลยว่ามันสามารถ support กับซิมของ Thai ได้นะครับผมตัวนี้เนาะถือว่าให้มาจัดเต็มจริงครับ พี่ชอบดีไซน์มากอ่ะ คือ body ของฝาหลังอ่ะมันมีความสวยงามในการออกแบบมากครับผมตัวนี้คุ้มมากกับงบ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้ผม อันนี้คือหน้าจอนะครับ ตัวนี้เป็น Android สิบสี่ สามารถแบ่งหน้าจอได้ผมตัวนี้ ซึ่ง ROM ของตัว Chuwi เนี่ยเป็น ROM ที่สับพีนะถือว่ามีคุณภาพจริงครับ นี่ อันนี้แบบตรงๆนะ กับ rate ราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทอ่ะ มันจะคุ้มไปไหนครับ อันนี้คือช่องใส่ซิมนะครับ ซึ่งพีทำการใส่ซิมแล้วผมตัวนี้นะครับ นี่สำหรับ ซี พี ยู ในการขับเคลื่อนตัวนี้ให้มาคือเป็นตัว Unisoc ที หกศูนย์หก Octa Core ซึ่งบอกเลยว่า ซี พี ยู ตัวนี้มีความเสถียรในการใช้งาน ซึ่งพีทำการใช้งานมาก็ถือว่า support กับตัวแรม สี่ กิก บวกเพิ่ม สี่ กิก กับ Android สิบสี่ ก็ถือว่าใช้งานทั้งวันเพียงพอผมตัวแบตก็ถือว่าอึดพอตัวผมตัวนี้ support Wi-Fi สองจุดสี่ Wi-Fi ห้า นะครับผมในนี้พีทำการใส่ซิมให้ดูเลยว่ามันสามารถ support ในการโทรเข้าโทรออก แล้วก็มีแป้นพิมพ์ในการจัดการโทรผม ซึ่งนี้ให้มาคือจัดเต็มจริงครับผม สามารถรับข้อความก็ง่าย แล้วก็โทรเข้าโทรออกในการสนทนาก็เสียงดังฟังชัดจริงครับผมตัวนี้เนาะถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่ใช้งานได้คล่องจริงครับ แล้วก็สามารถแบ่งหน้าจอผมได้ด้วย ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้สามารถใช้หน้าจอแยกด้วยเฮ้ยถือว่าให้มาสุดจริง แล้วก็ support ในการแบ่งหน้าจอเฉพาะแอปพลิเคชันที่รองรับได้ แต่ผมส่วนมากก็รองรับในการ support แอปพลิเคชันที่แยกหน้าจออย่างเงี้ยก็ถือว่า support ได้อย่างง่ายดายมากครับ ซึ่งเป็นแท็บเล็ตที่น่าใช้งานมากในปี สองพันยี่สิบห้า กับเจ้าตัว Chuwi ตัวนี้ผม ซึ่ง confirm เลยว่าคุ้มมากกับงบ สองพันสองร้อยเก้าสิบ ผมตัวนี้นะครับนี่ครับ อันนี้ผมสามารถวิดีโอคอลได้ผมตัวนี้กล้องหน้าให้มา ห้า ล้าน กล้องหลังให้มาเป็นกล้องหลังแบบตัว แปด ล้าน มีไฟแฟลช แอล อี ดี ด้วยสัพพินะกล้องถือว่าใช้งานดีพอตัวผมมาดูว่าเฮ้ยลำโพง สอง ตัวเสียงจะเป็นไงบ้าง พี่จะขอทำการเปิดตัวลำโพงให้ดูนะครับ มาดูว่าลำโพง สอง ตัวจะเป็นไงบ้าง โดยพี่จะเอาไมค์ไว้บริเวณด้านบนของตัวเครื่องนะครับ
Low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making.
คือยอมรับเลยว่าแท็บเล็ตเรทราคา สองพัน กว่าบาทตัวนี้ คือเสียงเบสเสียงกลางให้มาเหมาะสมมากครับ คุณภาพตัวนี้สับพีนะ ถือว่าเกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริง แอป YouTube สามารถแบ่งหน้าจอด้านซ้ายด้านขวาได้ ก็ถือว่าให้มาดีจริงครับ น้ำหนักของตัวเครื่องเนาะหลังจากที่พี่สัมผัสเล่นเกม อาร์ โอ วี มา น้ำหนักตัวนี้ สี่ร้อยสามสิบแปด กรัม ผมถือว่าหนักที่พอดีมาก กับความบางเพียง เจ็ดจุดห้า มิลลิเมตร ถือว่าความบางเวลาจับเล่นเกม อาร์ โอ วี เนาะในการเปิด อาร์ โอ วี เนี่ยพี่เปิดกลางๆ เปิด หกสิบ เฟรม ถือว่าเล่นไหลลื่นผมตัวนี้ Free Fire พี่ปรับประมาณกลางๆ ต่ำๆ ก็ถือว่าเพียงพอผมตัวนี้ เกม พับ จี ต่ำๆ ก็ถือว่าเพียงพอ ซึ่ง ซี พี ยู Unisoc ที หกศูนย์หก เนี่ยนะว่าให้ปรับประมาณต่ำๆ กลางๆ ก็ถือว่าเพียงพอ ซึ่งเอาตรงนะใช้งานตัวนี้มาคือรู้สึกว่าในการทัชในการกดของหน้าจอคือมัน work จริงครับ หน้าจอมีสีสันที่มีความสวยงาม มองมุมไหนก็สวยผมตัวนี้ หน้าจอก็ถือว่าสู้แสงดีมาก กับหน้าจอเป็นแบบ Panel ไอ พี เอส ผมตัวนี้สัพพีถือว่าสุดจริงครับ หน้าจออย่างสวยผมตัวนี้นะครับ มาดูว่าเฮ้ยเรื่องกล้องเป็นไงบ้างหลังจากพีทำการใช้งานตัวนี้มา ซึ่งบอกเลยว่ากล้องถือว่ากล้องหลังนะผม แปด ล้านมาดูว่าสีสันของกล้องหลังจะเป็นอย่างไรเนาะครับ ตัวนี้กล้องหลังผมสามารถเปิดไฟแฟลชกับผม แอล อี ดี ด้วยนะครับ นี่ก็ถือว่าพอใช้งานได้นะครับผมตัวนี้ถือว่าถ่ายในการทั่วไปก็ถือว่าเพียงพอนะครับสำหรับสไตล์ของแท็บเล็ตนะครับก็จะประมาณนี้ผมในการถ่ายรูปสปีก็ถือว่ามีความชัดดีนะกล้องหลังให้มา แปด ล้านก็ถือว่าคุณภาพนี่ครับพอใช้งานได้แล้วกันนะครับผมตัวนี้นะนี่ ก็ถือว่าโอเคผมอันนี้คือสับกล้องหน้านะผม ห้า ล้าน ก็ถือว่าเป็นกล้องหน้าที่เอาไว้วิดีโอคอลเอาไว้ประชุม ตัวนี้ก็ถือว่าสบายหายห่วงครับผมในการใช้งานนะครับสับการใช้งานเรื่องแบตครับแบตมุมมองพีเนาะให้มาแบตที่เป็นการชาร์จที่ สิบ วัตต์ ส่วนตัวในการใช้งานแบตก็ถือว่าชาร์จสับพีก็ถือว่าเป็นการชาร์จไวอยู่นะสิบ วัตต์ก็คือการชาร์จไวผมตัวนี้กับแบตให้มา หกพัน มิลลิแอมป์สับพีกับหน้าจอ เอช ดี Plus ทั้งวันถือว่าเพียงพอผมตัวนี้เนาะเป็นครับผมเป็นแท็บเล็ตที่น่าใช้งานจริงสับใครหาแท็บเล็ตที่ราคาสุดคุ้ม สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท สามารถใส่ซิมโทรออกได้ ถ้ามีของรีบไปกดในการสั่งซื้อครับ บางครั้งของอาจจะหมดนะครับ ผมบอกเลยว่า confirm เลยว่าของน่าจะหมดเร็ว เพราะว่าตัวนี้สเปคให้มาคือสุดจัดนะครับผม พีจะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อมาได้รับของจริงตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ และสเปคเป็นไปอย่างเจ้าตัว Chuwi Present ผมสเปคทุกอย่างตรงหมด แรม สี่ กิกบวกเพิ่ม สี่ กิกกับความจุ หนึ่งสองแปด ตัวนี้ใส่ซิม หนึ่ง ซิม แล้วก็สามารถเพิ่ม micro SD card ได้อีกผมตัวนี้บอกเลยว่าสเปคให้มาจัดเต็มจริง ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์กับโปรโมชั่นล่าสุดใต้คลิปหรือว่าใต้คอมเมนต์ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ